ในปัจจุบันนะครับโน้ตบุ๊กในงบประมาณไม่เกิน 20,000 บาทเนี่ยถือว่าได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ลงตัวระหว่างราคาแล้วก็ฟังก์ชันนะฮะโน้ตบุ๊กหลายรุ่นเนี่ยก็ถูกออกแบบมาให้ใช้สำหรับการทำงาน ความบันเทิง การเรียนออนไลน์ รวมไปถึงการเทรดคริปโต แล้วก็เล่นเกมเบาๆก็ได้นะฮะในราคานี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ บางรุ่นเนี่ยเขาใส่มาเป็น Intel Core i5 นะครับแล้วก็ความแรงระดับ AMD Ryzen 5 เช่นเดียวกัน น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลกรัมกว่าๆเท่านั้นนะฮะ จะเห็นได้ว่ามันน่าสนใจเลยทีเดียว ครั้งนี้นะครับเราเลยรวบรวมโน้ตบุ๊กในราคาไม่เกิน 20,000 บาทที่น่าสนใจเอามาฝากกันถึง 10 รุ่นครับ จะมีรุ่นไหนบ้างไปติดตามชมกันครับ มาที่รุ่นแรกนะครับ นั่นคือ Acer Aspire A315 นะครับ ใครต้องการโน้ตบุ๊กที่มีหน้าจอใหญ่บานพับแน่นๆนะครับ หน้าจออาจจะ glossy นิดๆ ในความละเอียดนะครับ ระดับ Full HD เนี่ยโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ก็พอตอบโจทย์คุณได้นะครับ โดยเขามาพร้อมกับขุมพลัง Intel Core i5 1135G7 นะครับ 4 Core 8 Thread RAM 8 GB แล้วก็มี SSD มาให้อีก 512 GB โดยจุดเด่นนะครับเขาอยู่ที่body ที่ไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับ แล้วก็รองรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์นะครับ หรือว่าการเทรดคริปโตรวมไปถึงการใช้งานแบบเปิดโครมหลาย ๆ หน้า ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน แต่จุดหนึ่งนะครับที่แหมเสียดายสักนิดนึงนะครับเขามาพร้อมกับตัว Number Pad ด้วยนะครับบนคีย์บอร์ดเพียงแต่ว่าจะไม่มีแสงไฟ backlit มาให้นะครับสนนราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 18,900 บาทอ้อลืมบอกไปนะครับ ก็คือ USB-C เขาไม่ได้มีให้มาด้วยมีแค่ USB Type A มาให้นั่นเอง แต่โดยรวมก็ยังถือว่าน่าใช้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าเรื่องของ body แล้วก็น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเหมาะสมเลยทีเดียวครับ มาที่โน้ตบุ๊กรุ่นที่ 2 นะครับ นั่นคือ Acer Swift SF 314 ครับสำหรับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ใครที่เคยเห็นก็จะบอกว่ามันดูไลฟ์สไตล์แล้วก็เหมาะกับการทำงานด้วยนะครับ กับหน้าจอขนาด 14 นิ้ว ความละเอียด Full HD ครับ คุณสามารถพกพาไปใช้งานข้างนอกได้อย่างสะดวกเลย แถมขอบจอก็บางมากๆนะฮะ คุณเลยมองพื้นที่กับการใช้งานเนี่ยได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นนั่นเอง จุดเด่นสำคัญนะครับ อยู่ที่รองรับการสแกนลายนิ้วมือเพื่อเข้าเครื่องด้วยนะฮะ และยังมีพอร์ต Thunderbolt มาให้อีกด้วยบนขุมพลังนะครับ Intel Core i5 1135G7 RAM 8 GB แล้วก็ SSD 512 มี Windows 11 มาในตัวด้วยนะครับ คุณสามารถเปิดเครื่องแล้วก็ใช้งานได้เลย สนนราคาอยู่ที่ประมาณ 19,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ กับน้ำหนักตัวราวๆสัก 1.2-1.3 กิโลกรัมนะฮะ พกพาไปใช้งานข้างนอกได้สะดวกทีเดียวครับ โน้ตบุ๊กรุ่นที่ 3 นะครับ นั่นคือ ASUS VivoBook 14 ครับสำหรับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับ มาในสไตล์เล็กๆ กระทัดรัดเช่นเดียวกันนะ เพราะว่าเขาใช้หน้าจอ 14 นิ้วนะครับ รองรับการทำงานต่างๆ ได้อย่างสะดวกเลยทีเดียวบนความละเอียด Full HD นะฮะ กับ CPU ที่ใส่โตโหดมาให้เลยเป็น AMD Ryzen 5 4600H นะครับ รุ่นนี้ใครๆก็จะทราบดีว่าส่วนใหญ่จะใส่ไว้ในโน้ตบุ๊กที่เป็นเกมมิ่งเท่านั้นนะฮะ แต่มาลงโน้ตบุ๊กรุ่นนี้พร้อมกับ AMD Radeon Graphics นะครับ ตัวนี้ก็แรงพอสำหรับการเล่นเกมแบบเบาๆ ได้สบายๆนะครับ จุดเด่นที่สำคัญนะครับ เขามาพร้อมกับตัว Touchpad ที่ มีการซ่อน number pad เข้าไว้ข้างในด้วยนะครับ คุณจะเปิดจะปิดการใช้งานก็ยังได้ เช่นเดียวกับเรื่องของพอร์ตต่อพ่วงนะครับ เขามีให้ทั้ง USB 3.2 Type C แล้วก็ Type A รวมถึง HDMI ซึ่งอาจจะไม่ได้มีหลากหลายมากนะครับ เพราะว่าตัว body เนี่ยค่อนข้างจำกัด แต่ก็ลงตัวดีนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กในราคาประมาณ 19,200 กว่าบาทเท่านั้น แถมยังมี Windows 11 Home มาให้คุณใช้ด้วยครับ มาที่โน้ตบุ๊กในราคาไม่เกิน 20,000 บาทรุ่นที่ 5 กันดีกว่านะครับสำหรับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เป็น ASUS VivoBook 15 นะฮะ ใครที่ชื่นชอบหน้าจอใหญ่ๆ ใช้งานได้แบบสะดวกนะครับ มองเห็นวิวได้เยอะ รวมไปถึงนะครับ ขอบจอที่บางระดับ Nano Edge คุณน่าจะชอบโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับ โดยประสิทธิภาพในการทำงานนะครับเขามี Intel Core i5 1135G7 มาให้นะครับ RAM 8 GB เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มี SSD ให้ 512 GB รวมถึงพอร์ตนะครับก็ให้มาเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB Type C นะครับ หรือว่า Type A รวมไปถึง RJ45 สำหรับการต่อแลนนะครับ เรื่องของน้ำหนักก็อยู่ประมาณ 1 กิโลกรัมกว่าๆเท่านั้นเองนะฮะ และเรื่องของราคาเนี่ยก็เบาดีนะครับ เพราะว่าราคาอยู่ที่ประมาณ 19,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ มี Windows 11 Home มาให้ด้วย โอ้ ใช้งานสบายครับ มาถึงโน้ตบุ๊กรุ่นที่ 5 กันแล้วนะครับ กับ Lenovo IdeaPad L3 ครับ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้อาจจะดูพื้นๆนะฮะ ดีไซน์ไม่ได้หรูหราหวือหวาอะไร แต่ก็รองรับการใช้งานในปัจจุบันได้ดีทีเดียวครับ โดยหน้าจอนะครับเป็นขนาด 15.6 นิ้วครับ แต่ความละเอียดเป็นแบบ HD เท่านั้นนะฮะ รวมไปถึงนะครับตัวหน้าจอเองเนี่ยมันสามารถกางได้ 180 องศา นี่คือเสน่ห์ของเขานะครับ แล้วก็มีแบตมาให้ 42 วัตต์อาวนะครับ มี Windows ให้ รวมไปถึง CPU เนี่ยเขาให้มาเป็น Intel Core i5 1135G7 ครับ RAM 8 GB แล้วก็ SSD ให้มาแค่ 216 นะครับ เพียงแต่ว่าโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เขาเตรียมพื้นที่สำหรับการอัปเกรดให้กับคุณได้อย่างสบายๆนะฮะ คุณสามารถอัปเกรดอะไรต่างๆ ได้อีกเพียบเลย สนนราคานะครับอยู่ที่ประมาณ 18,900 บาทเท่านั้นครับ มาถึงโน้ตบุ๊กรุ่นที่ 6 นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าอัพเลเวลขึ้นมาอีกหน่อยละกันนะครับ เป็น Lenovo IdeaPad 5 นะครับ ใครที่คุ้นเคยกับซีรีส์นี้ ก็จะรู้สึกได้เลยครับว่าเขาจะให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างเต็มนะครับ CPU นะครับเขาให้มาเป็น AMD Ryzen 5 5500U นะครับ RAM 8 แล้วก็ SSD 512 ตัวหน้าจอนะครับขนาด 15.6 นิ้วนะครับ แต่เป็นแบบ Full HD นะ ขอบจอก็บางด้วยชุดระบบเสียงอะไรต่างๆ เขาก็จัดมาให้เต็ม คุณสามารถดูหนังหรือว่าความบันเทิงรวมถึงการเล่นเกมเบาๆ ได้อย่างสบายครับ โดยมีคีย์บอร์ดขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ปุ่มเนี่ยเขามีแสงไฟ backlit ซึ่งเราหาได้ไม่ง่ายนะครับ ราคาประมาณนี้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เขาให้มาด้วย รวมไปถึงการสแกนลายนิ้วมือ เช่นเดียวกับพอร์ตนะครับเขาก็มีพอร์ต USB-C มาให้ ซึ่ง USB-C ตัวนี้นะครับ คุณสามารถใช้ทั้งชาร์จ โอนถ่ายข้อมูลนะครับ รวมไปถึงการแสดงผลได้อีกด้วยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับอยู่ในราคาประมาณ 19,000 กว่าบาท ถือว่าคุ้มมากๆครับ สำหรับโน้ตบุ๊กในงบประมาณไม่เกิน 20,000 บาทที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เข้าติดโผมาในรุ่นที่ 7 นะครับ นั่นคือ MSI Modern 14 นั่นเองนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้มาในสไตล์ที่ค่อนข้างพรีเมียมนะในส่วนตัวของแม่นก็นะครับ งานประกอบดีมีความประณีตนะครับรวมไปถึงตัวหน้าจอนะครับ 14 นิ้วเป็นแบบ Full HD นะครับ เพียงแต่ว่าจุดเด่นเนี่ยมันสามารถกางได้ 180 องศา และคุณยังเลือกฟังก์ชันในการสลับหน้าจอให้กลับหัวกลับหางได้อีกด้วยนะฮะ อันนี้สะดวกมากๆเลย CPU นะครับเขาให้มาเป็น Intel Core i5 1155G7 นะครับ อันนี้เป็น CPU ที่ขยับขึ้นใหม่รุ่นหนึ่งจาก 1135G7 นั่นเองความเร็วจะเยอะกว่านะฮะ แต่ส่วนอื่นๆก็จะคล้ายๆกัน RAM 8 GB นะครับ แล้วก็ SSD 512 GB คีย์บอร์ดนะครับ แม้ว่าเป็น 14 นิ้วเนี่ย แต่ก็ให้เป็นปุ่มใหญ่มาเลยนะครับ คุณสามารถกดได้อย่างสนุกมือคนที่พิมพ์สัมผัสน่าจะชอบ แล้วก็มีแสงไฟ backlit มาให้ด้วย รวมถึงพอร์ตนะครับก็เป็น USB-C แต่ใช้ในการโอนถ่ายข้อมูลธรรมดานะครับ น้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ 1.3 กิโลกรัมนะครับ สนนราคาเขาอยู่ที่ประมาณ 19,000 กว่าบาทครับ มาถึงโน้ตบุ๊กรุ่นที่ 8 กันแล้วนะครับ ต้องถือว่าเป็นน้องใหม่สำหรับในตลาดโน้ตบุ๊กบ้านเรานะครับ แต่ว่าเรื่องของฟังก์ชันเรื่องของการดีไซน์เนี่ยถือว่าเฉียบเลยสำหรับ Infinix Book X2 รุ่นนี้นะฮะ มีสีสันที่หลากสไตล์นะครับ ดีไซน์ก็บางเบาเหมาะแก่การพกพาน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ 1.2 กิโลกรัมเท่านั้น แต่ทีเด็ดของเขานะครับ คือแบตนะครับที่เขาให้มาถึง 50 วัตต์อาวส่วนใหญ่เราเจอที่ 30 กว่าๆ40 ใช่ไหมอันนี้ก็ให้มาเยอะพอสมควร หน้าจอ 14 นิ้วเนี่ยเขายังให้ความเป็นพิเศษก็คือค่า sRGB เนี่ย 100%เลยนะครับ อันนี้เหมาะกับคนที่ทำงานรวมไปถึงงาน production งานอะไรต่างๆ ที่ต้องการความแม่นยำของสีเพิ่มมากขึ้น โดย CPU นะครับเขาให้มาเป็น Intel Core i7 แต่เป็น Gen 10 นะครับ ได้ RAM อีก 8 แล้วก็ SSD 512 เช่นเดียวกัน ที่น่าสนใจนะครับ ปุ่มกดที่เป็นคีย์บอร์ดเนี่ยกดได้อย่างสนุกเลยนะฮะ คนที่ชอบปุ่มที่มันสะท้อนนิ้วดีๆนะครับ ก็รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ได้นะครับ และยังมีแสงไฟ backlit มาให้อีกด้วย มองเห็นในที่มืดได้ รวมถึงพอร์ตนะครับ ก็มีทั้งพอร์ต USB-C มาให้ USB Type A นะครับ โดย USB-C เนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันที่โอนถ่ายข้อมูลได้ ชาร์จไฟได้นะครับ รวมไปถึงการแสดงผลผ่าน DisplayPort ได้เช่นเดียวกัน สนนราคาของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 18,900 บาทครับ เรามาถึงโน้ตบุ๊กรุ่นที่ 9 กันแล้วนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กในงบประมาณไม่เกิน 20,000 บาทนะครับ HP Pavilion 15 รุ่นนี้นะครับไม่รู้ว่าติดโผมาได้ยังไงนะครับ ส่วนใหญ่ราคาเนี่ยจะขึ้นแบบ up level ไป 20,000 กลาง 20,000 ปลายแล้วนะฮะแต่รุ่นที่แอดมินก็เจอมานี้นะครับก็เลยเอามาฝากกันนะฮะเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นที่ย่อมลงมาหน่อย แต่ความพรีเมียมเนี่ยยังจัดเต็มนะครับด้วย body นะครับที่เป็นอลูมิเนียม แล้วก็มีความทนทานแต่น้ำหนักเบานะครับไม่เป็นรอยนิ้วมือง่าย หน้าจอขนาด 15.6 นิ้วนะครับขอบจอบางมากๆเลย แล้วก็ให้พื้นที่การแสดงผลอยู่ที่ Full HD นั่นเอง ระบบเสียงนะครับเป็น Bang & Olufsen นะฮะอันนี้เป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้ว HP นะครับแต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คือ ตัวคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับเขาให้เป็นคีย์บอร์ดแบบ full size นะครับ แล้วสังเกตดีๆนะครับ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนมีแสงไฟ backlit มาให้ด้วย โดยเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นเดียวนะครับที่ให้แรมมาถึง 16 GB นอกเหนือจาก SSD 512 GB นะฮะ และพอร์ตที่เป็น USB-C นะครับรองรับทั้งการชาร์จ โอนถ่ายข้อมูล แล้วก็แสดงผลผ่าน DisplayPort แบตเตอรี่นะครับให้มาประมาณ 42 วัตต์อาวนะครับ ก็พอใช้งานได้ในระดับหนึ่งนะครับ สนนราคาอยู่ที่ประมาณ 29,000 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าอาจจะเกินไปสักนิดนึง แต่ว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยลงตัวมากเลยทีเดียวครับ มาถึงโน้ตบุ๊กรุ่นที่ 10 กันแล้วนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กที่งบประมาณไม่เกิน 20,000 บาทนะครับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นน้องจากทาง HP นะครับนั่นคือ HP 15S นั่นเองนะครับถ้าไม่มี Pavilion นำหน้าก็จะเป็นโน้ตบุ๊กที่เรียกว่าเป็นกลุ่มของ Value นะครับมีฟังก์ชันการใช้งานพอสมควร แต่ว่าราคาไม่แพงนั่นเองนะครับโดยโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับก็แทบจะถอดแบบจากรุ่นพี่ที่เป็น Pavilion มานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ฟังก์ชันหรืออะไรต่างๆ ก็ให้มาเต็มนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าจอขนาด 15.6 นิ้วนะครับ เป็นแบบ Full HD CPU นะครับเป็น AMD Ryzen 5 5500U ครับ ให้แรมมา 8 นะครับ แล้วก็ SSD 512 GB มีตัวสแกนลายนิ้วมือมาให้อีกด้วยนะ อันนี้น่าสนใจ ส่วนพอร์ตนะครับเป็น USB-C ธรรมดานอกเหนือจาก USB Type A แล้วก็ HDMI นะฮะ มีแบตเตอรี่มาให้ประมาณ 45 วัตต์อาวนะครับ รวมไปถึงน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.7 กิโลกรัม สนนราคานะครับอยู่ที่ประมาณ 19,000 กว่าบาทเท่านั้นครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มที่มีดีไซน์ที่ลงตัวแล้วก็ราคาน่าสนใจด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 โน้ตบุ๊กในราคาไม่เกิน 20,000 บาทนะครับ ใครชื่นชอบแบบไหนรุ่นใดนะครับ สามารถเข้าไปคลิกลิงก์ซื้อใน description ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูลเอาไว้ให้ในนั้นนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ คุณชอบแบบไหนเนี่ยก็ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่าที่แอดมินก็รวบรวมให้มาเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขในราคาไม่เกิน 20,000 บาท แต่ว่ามันก็มีความหลากหลายอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจอ 14 นิ้ว 15.6 นิ้ว จอกางได้กางไม่ได้นะครับ คีย์บอร์ดมีไฟไม่มีไฟ แล้วก็อัปเกรดได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็พยายามใส่ข้อมูลในรายละเอียดให้แล้วนะครับ แล้วก็จะทำลิงก์รีวิวไว้ให้เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ไปคลิกซื้อกันได้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าคุณชื่นชอบคลิปแบบนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินก็แล้วก็ Channel NBS ด้วยนะ ครั้งหน้ามี 10 โน้ตบุ๊กอะไรมาฝากกัน อย่าลืมติดตามชมนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ